สวัสดีจ้า เบิงนี่สิขั่วหมากบก เขาเจ้าเอิ้นหยังแอลมอนอิสาน สิมาขั่วกินกับข้าวจ้ะนี่ หมากบก สิพาขึ้นไปเก็บอยู่ภู แซ่บ นี่มากินกับข้าวเหนียวค่ะ ขั่วฮ้อนๆแล้วก็กินกับข้าว กินบ่คือหมู่คือบ้านคือเมืองเพิ่นดอกนี่ นี่จ้ะ มานี่จะพาเอาไปขั่วจ้ะ อยู่ภูหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้เพิ่นก็สุกแน่เนาะค่ะเนาะ งัวกินเพิ่นคายออกแล้วก็ไปเก็บมาผ่าเนาะจ้ะ นี่ช่วงนี้เพิ่นก็สิเหนียวเนี่ย ทันได้ลงปานใดเนาะ นี่ แซ่บ เคยกินบ่เนาะจ้ะ มากินนำนี้เด้อ เพิ่นปั่นอีหยัง ปั่นข้าวคั่ว ปั่นหมากพริก เสียง นี่ นี่ย่างเห็ดไข่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หน่อยนึง เห็ดไข่ว่าสิตำป่น ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ จนเหลืองจนกรอบนะจ๊ะ คั่วไปเรื่อยๆ จ้ะ จนเพิ่นเหลือง จนเพิ่นกรอบ อุ้ย ไฟลวกข่อย เป็ดเล่นน้ำ น่าสิได้ที่แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คำเตือนนะจ๊ะ คนเป็นเบาหวานห้ามกินเยอะ เพราะว่าไขมันเยอะมาก พอละค่ะ ส่ำสิไหม้ละ ลองแกะกินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะ บัดนี้แซ่บ ที่มากิน ไปอยู่กรุงเทพฯก็หาแต่ซื้อหมากบกนี่ล่ะค่ะ ซื้อมากินกับข้าวเหนียว แซ่บ นี่หวา นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า กินกับข้าวบัดนี้ รอให้เย็นจักหน่อยนะคะ กินกับข้าวเหนียว เลี้ยงง่ายกว่านี้บ่มีอีกแล้ว นี่
มันเย็น
<laughs> หยิบหน้าหยิบหลัง ผู้ใดก็เลย แม่ก็หยิบ พ่อก็หยิบ พ่อใหญ่ก็หยิบ ทุกคนหยิบ หยิบ หยิบอีกแล้วค่ะ เห็นแล้วนี่
จนมือ จนมืออันนี้นี่
มือยัง
มีดถืกผ่าหมากบกออกเลยนี่
ผ่าหมากบกจนมีด
เขาบ่ได้อันบ่ครับ ทุบๆ เอาบ่
คิดถึงมือ
มีดถืกได้ใบผ่า